เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะฮะก็วันนี้นะครับผมมาอยู่กันในเซิร์ฟอ่าสิงคโปร์นะฮะโอเคนะครับผมก็ผมได้ไปเห็นอ่าเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับมันมี อ่อท่ามาขายนะครับเป็นท่าบูย่านะครับท่าจิบชาแล้วก็ท่าหมาแล้วก็ท่า ปักธงนะฮะ อ่าแล้วก็ท่าโปรยเงินนะครับผมเขาจะให้เราเลือกนะครับหนึ่งท่าเนาะแล้วก็ ให้เราสุ่มนะครับอันนี้ก็คือ ยี่สิบเก้าเพชรนี่ก็คืออ่าแล้วแต่ดวงนะครับว่าจะออกหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเราสุ่มแบบอ่าราคาแพงนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะฮะสุ่มห้าครั้งนะครับจะได้ท่านั้นชัวร์ๆเลยนะครับอ่าเช่นเราอยากได้ท่าปักธงนะครับเราก็สุ่มหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าอ่าเพชรห้าครั้งนะครับเราก็จะได้ท่าปักธงนะครับแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสออกก่อนห้าครั้งนะคะโอเคนะครับก่อนที่จะไปสุ่มนะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูอ่า กิจกรรมอ่าเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับเจ้าแรคคูนนะฮะก็เอามาขายเลยนะครับหกร้อยเก้าสิบเก้าเนาะก็โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวดูในตู้นี้ อืมอันนี้ก็เหมือนเซิร์ฟเรานะอ่ามีสองใบปั๊บเกลือ ปั๊บเกลือ โอเคอันนี้บัตรฟรีอ๋ออันนี้เป็นชุดผู้ชายนะครับส่วนมากเซิร์ฟอื่นนะครับเขาจะเป็นชุดผู้ชายหมดนะเนี่ยไอชุดโกโลยอนะครับมีแต่เซิร์ฟเรานะครับที่เป็นชุดผู้หญิงเนาะ นั่นแหละครับผมก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ปืนอ่ะเหมือนของเรานะครับผมมีหกใบ ว่าทำไมผมได้มาหกใบวะ อืมได้ขาเก้าแปดถาวรเฉยโอเคไปกดไปเลยทุกคน ปุ๊บอืม airdrop เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ปั๊บเดี๋ยวดูในนี้ อืมโอเคคล้ายๆกันแหละ เฮ้ยกล่องทอง โหได้อักยี่สิบสี่ชั่วโมง เฮ้ยทุกคนมันกดสุ่มไม่ได้เอ้ยได้ละปุ๊บอ๋อ เกลือ โอเคก็คล้ายๆเซิร์ฟเรานะครับอืมยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว อันนี้ อืมอันนี้ก็เหมือนเซิร์ฟเรานะครับแล้วก็จะมีอ่า เอ็ม พี สี่สิบ นะครับเซิร์ฟเขาแล้วก็จะมีชุดใหม่นะทุกคนนี่ อ่ามันชื่อชุดว่าอะไรเอ่ยเซตนักล่าค่าหัวนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะอ่ามาลองสุ่มให้ดูเล่นๆแล้วกันเอาไอ้นี่ออกแล้วกันนะ โอเคลองสุ่มเซตนี้เล่นๆดูเฮ้ยมันมีฟรีสองครั้งด้วยเหรอทุกคน เฮ้ยโคตรดีทุกคนให้สุ่มฟรีสองครั้งโอเคเดี๋ยวเราสุ่มฟรีสองครั้งไปเลย เฮ้ยแล้วก็ลดราคาด้วย หืมเกลือ ไม่เป็นไร บัตรฟรีบัตรฟรี หืมเดี๋ยวลองสุ่มยี่สิบเก้าเพชรดูสักครั้งหนึ่งนะคะ ตอนครั้งต่อไปห้าสิบเก้าเพชรเองเหรอ โอ้ถูกมากทุกคน อ่ากิจกรรมนี้ก็น่าจะเข้าไทยในเร็วๆนี้แหละครับเดี๋ยวก็น่าจะเข้านะทุกคนไม่นานหรอกโอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้เนาะอืมนี่ก็เป็นท่าทางนะคะ อ่าดาบเหรอ เดี๋ยวลองดูดาบกิจกรรมเซิร์ฟเขาดูหน่อย โอเครอแป๊บหนึ่งนะฮะ อืมยังไงเอ่ย ให้หมุนเหรอ อุ้ยเสียงโคตรดัง ให้หมุนเหรอ เดี๋ยวผมลองลองหมุนดู อืมอ๋อให้หมุนสิบครั้งทุกคน หมุนสิบครั้งนะฮะมันก็จะได้อ่าแน่นอนหรือเปล่าวะ ห้าสิบเพชร อืมนั่นแหละครับเขาน่าจะให้หมุนครบสิบครั้งนะครับน่าจะได้ดาบแน่นอนเนาะโอเคนะครับผมประมาณนี้เนาะ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรนะ แพ็ค ตัวละครอ่าแพ็คตัวละคร เอ๊ะ ชุดนี้สวยดีว่ะ โอเคนะครับมาเรื่อยๆเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนดูก่อนว่ามันมีอะไรแปลกๆตามมั้ง อ่าตัวละครก็คล้ายๆกัน หัวกระต่าย <laughs> หัวกระต่ายผู้ชาย นะครับผมก็คล้ายๆกับเซิร์ฟเราเนาะเอ้ยหัวนี้ ขายสี่ร้อย หมวกนี้หมวกนี้เอ้ยได้อยู่ กระเป๋าเอ้ยกระเป๋าโจรสลัดเลยทุกคน โอเคกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าโอ้ได้อยู่นะ ของขายเยอะดีล่มชูชีพ รถ ท่าเต้นปุ๊บท่าบูย่าอ่าได้อยู่นะทุกคนผมว่าเซิร์ฟเขาของขายเยอะดีนะ มีดาบมีอะไรด้วย โอเคนะครับที่เหลือก็น่าจะเหมือนเหมือนกันแหละกล่องปืนอะไรเงี้ย กล่องสุ่ม อ่ะน่าจะคล้ายๆกันนะครับผม อ่าอันนี้ส่งของรางวัลก็นั่นแหละครับประมาณนี้คร่าวๆนะส่งของรางวัล เหมือนเหมือนกันแหละเหมือนที่ผมให้ดูตอนแรกแหละทุกคน
Tá sentindo N?
ส่งของให้เพื่อนเอ้ย หมวกอะไรเนี่ย โคตรเท่ทุกคน <laughs> เอ้ยเท่ดีว่ะ โอเคเท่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  โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดูไอ้นี่มั่ง อ่านี้ diamond เหมือนกันเลยทุกคนคิตตัน อ่าเซิร์ฟค่อยบัสจะเอามาให้มาแลกในนี้นะครับพวกแบบ ชุดกอรย่ออะไรเงี้ย เอ้า <laughs> โอเคนะครับผม ประมาณนี้ เอ้ามีหัวนี้ด้วยชุดนี้เอาให้แลกแต่ประเทศเรามาขายนะครับของเซิร์ฟส่วนมากเซิร์ฟอื่นเขาจะเอาให้แลกนะ ชุดแบบเนี้ย โอเค token rank ประมาณนี้นะครับคล้ายๆกันเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกิจกรรม ท่าเต้นกันเลยแล้วกันเนาะ โอเค ผมอยากได้ท่า Booyah ทุกคนแต่ว่ามันต้องสุ่มห้าครั้งนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชรเดี๋ยวเรากด อันนี้แล้วกันนะยี่สิบเก้าเพชรเผื่อเรามีดวงเนาะ โอ้ลองสุ่ม skin ปืน diamond โอ้ลองไอ้นี่ดูเฮ้ยโอ้โหได้ท่านึกว่าได้ท่า Booyah อืม ยี่สิบเก้าเพชรแล้วกันทุกคนเฮ้ยได้ท่าเหมือนกัน เพชรผมเหลือแค่ร้อยหกสิบกว่าเพชรเองท่ามันบังเนี่ยร้อยหกสิบเท่าไหร่เพชรเดี๋ยวกดยี่สิบเก้าเพชรแล้วกันนะทุกคน เฮ้ยค้าง โอ้ อ๋อของรางวัลมันอยู่นี่ อ๋อนี่นะครับผมจะเป็นของรางวัลเนาะทั้งหมด มันก็มีโอกาสได้ แต่ว่าถ้าพวกนี้เขาจะให้เราเลือกนะ กล่องสุ่มปืน เจ็บอีกแล้วทุกคนสองร้อยบาทผม เอื้อเกลือ โอ้ได้ท่านี้ก็ โหหมดแล้วทุกคน สองร้อยบาทผม เรียบร้อย เจ็บอ๋ออันนี้ก็จะเป็นเติมเพชรครบแปดร้อยนะครับแล้วก็เติมเพชรครบพันสอง เติมเพชรครบสองร้อยกับห้าร้อยนะครับอันนี้ผมเติมไปแล้วนะ อืมข้อเจ็บ เอออันนี้อะไรเนี่ย login น่าจะใช่ อืมอันนี้อะไรวะ คืออะไรเอ่ย น่าจะเอาไว้แลกไอ้นี่นะแลกปืนนี่นี่นี่ เก็บครบสิบอันน่าจะแลกอ่า เอ่อ เอ็ม พี ไฟว์ ได้นะฮะ น่าจะเข้าเซิร์ฟเราแหละครับกิจกรรมพวกนี้เดี๋ยวก็น่าจะเข้านะ เจ็บอีกแล้ว อ่าคลิปนี้เจ็บอีกแล้วนะครับผมสองร้อยบาทท่าทาง ได้ท่ามาสามท่า นี่ได้มาสามท่าลำๆไป แล้วก็มีกระเป๋านี่นะครับนี่กระเป๋าน่าจะเข้าเซิร์ฟเราเร็วๆนี้แหละครับแล้วก็มีพวกกล่องศพแบบนี้นะฮะ นั่นแหละครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเซิร์ฟนี้เนาะใครสนใจที่อยากจะสุ่มนะครับก็ ลองเข้ามาดูนะครับเพราะว่าเป็นเซิร์ฟอ่า เดี๋ยวให้ดูใหม่เซิร์ฟอ่าสิงคโปร์นะครับนี่ภูมิภาคสิงคโปร์เนาะ โอเคนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็วันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับแสงอาจจะเยอะนิดนึงนะเพราะว่าผมทำตอนเช้านะครับม่านผมมันปิดแสงไม่มิดอ่ะ นั่นแหละครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับผม